ไปดูอีกหนึ่งสินเชื่อ Paylater by Grab กินก่อนจ่ายทีหลัง ผ่อนอาหาร ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่มีดอกเบี้ย อยากจะสมัครต้องเช็คอย่างไรมาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI วันนี้จะมาแนะนำสินเชื่อน้องใหม่ เขาเพิ่งเปิดให้บริการ เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ นั่นก็คือสินเชื่อ Paylater by Grab และหลายๆคนนะคะอาจจะรู้จักสินเชื่อนี้ เพราะมีบางคนได้รับการอนุมัติแล้ว และหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักว่าเขามีการเปิดบริการ สินเชื่อน้องใหม่ล่าสุดค่ะ เนื่องจากว่าสินเชื่อนี้เขาจะส่งคำเชิญให้กับลูกค้า ที่เข้าหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของบริษัท ก็จะมีลักษณะเดียวกัน คล้ายๆกับสองบริษัทช้อปปิ้งยักษ์ใหญ่ค่ะ และในตอนนี้นะคะเขาก็จะมีลักษณะในการแบบทยอยส่งคำเชิญ สินเชื่อ Paylater by Grab ใช้ก่อนจ่ายทีหลัง ให้บริการสินเชื่อบนแอป Grab ค่ะ สำหรับลูกค้าที่ใช้บริการ Grab และยังสามารถใช้กับ Grab Food Grab Mart Grab Express และบริการเรียกรถ Grab ค่ะ สินเชื่อ Paylater by Grab เขาจะให้วงเงินสูงสุดของแต่ละคนที่จะได้รับ ได้ไม่เท่ากันค่ะ ขึ้นอยู่กับการใช้จ่ายบริการของ Grab ไปดูคุณสมบัติคนที่มีสิทธิ์จะได้รับคำเชิญสินเชื่อ Paylater by Grab กันบ้างค่ะ ท่านจะต้องเป็นผู้ที่ใช้บริการ Grab อย่างน้อย หก เดือน อายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปี บัญชี Grab ของท่านจะต้องลงทะเบียนและได้รับการยืนยันเรียบร้อยแล้ว ท่านจะต้องเป็นผู้ใช้งานในระดับ Platinum Gold หรือ Silver ของ Grab Reward ค่ะ สำหรับแอป Grab ของท่านนะคะ จะต้องอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดในระบบ iOS หรือ Android แล้วค่ะ
และอื่นๆเข้าเกณฑ์ตามพิจารณาของ Grab สำหรับคนที่ได้รับการพิจารณาผ่านเกณฑ์เบื้องต้นของ Grab นะคะ ท่านจะได้รับคำเชิญ และคำเชิญนี้นะคะ ท่านสามารถเช็คได้ตรงนี้ค่ะ อันดับแรกค่ะ ให้ท่านเปิดแอป Grab ขึ้นมา จากนั้นไปยังหน้าการชำระเงิน ให้ท่านดูบริเวณนี้นะคะ บริการทางการเงิน หากท่านได้รับคำเชิญ ท่านจะได้รับปุ่มนี้ค่ะ Pay Later หากท่านเข้าไปเช็คแล้ว เจอแค่บริการสินเชื่อแสดงว่าท่านยังไม่ได้รับคำเชิญค่ะ จะเจอหน้าตาว่างเปล่าแบบนี้ เมื่อท่านได้รับการอนุมัติสินเชื่อแล้วนะคะ และมีการใช้บริการ Grab ท่านก็จะได้รับคะแนน Reward ด้วยค่ะ ไปดูเรื่องของการชำระคืนบ้างค่ะ คือใช้ในเดือนนี้แล้วก็จะจ่ายในเดือนถัดไป เขาจะตัดรอบทุกวันที่หนึ่ง และจะจ่ายคืนไม่เกินในวันที่เจ็ดของเดือนณตอนนี้นะคะ การชำระคืนจะมีแค่รูปแบบเดียว แต่ในอนาคตเขาจะแบ่งชำระออกเป็นสี่เดือน ยังไงก็รอติดตามด้วยนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้รับคำเชิญ แนะนำขอให้ท่านเลือกลองทำวิธีนี้ดูค่ะ เมื่อท่านเข้าใช้บริการแอป Grab ให้ท่านชำระเงินผ่าน Grab Wallet แทนการจ่ายด้วยเงินสดเพื่อเพิ่มโอกาสให้ท่าน ได้รับคำเชิญ Paylater เร็วขึ้นค่ะ และเชื่อว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังพิจารณาสินเชื่อ และกำลังทยอยส่งคำเชิญอยู่ ใครที่เป็นลูกค้าของ Grab ก็รอหน่อยละกันนะคะ สำหรับใครที่สนใจสินเชื่อนี้นะคะ THANYARAT จะวางลิงก์ให้ท่านศึกษาเพิ่มเติม ไว้ในใต้คลิปนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ THANYARAT ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ